สวัสดีครับ ผมปิ๊นอนุพงศ์คุตติกุลนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยผมอยู่ที่ศูนย์การค้า Central World ซึ่งเราจะพามาสำรวจเทรนด์สตรีทแฟชั่นกันที่นี่เนี่ยศูนย์การค้า Central World เนี่ยเรามีแบรนด์สตรีทแฟชั่นให้เลือกเยอะมาก ๆ แทบจะครบจริง ๆ อยากจะชวนทุกคนออกมาช้อปปิ้งกันมาเดินอัปเดตเทรนด์สตรีทแฟชั่นอยากจะได้ทั้งเสื้อผ้ารองเท้า ไอเทม accessory ต่าง ๆ เนี่ยที่นี่มีให้เลือกครบจริง ๆ นะครับช็อปออนไลน์กันมาเยอะละ เรามาลองใส่กันจริง ๆ ที่ร้านจริง ๆ แล้วก็มาลอง mix and match กันว่ามันจะมีแบรนด์อะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวตามผมไปเลยครับ เดี๋ยวเราเดินลงไปร้านแรกกันร้าน 24 Kilates นะครับ ลงไป มาถึงร้านแรกแล้วนะครับ ก็คือถ้าพูดถึงสินค้าสตรีทแฟชั่นเนี่ย สิ่งแรกที่ขาดไม่ได้ก็คือรองเท้า sneaker นั่นเองนะครับ แล้วก็เรามาถึงร้านแรกแล้ว ร้านที่ชื่อว่า 24 Kilates เป็นร้าน multi-brand ที่มาจากบาร์เซโลนานะครับ ซึ่งจะรวบรวมเอารองเท้า limited หายากๆ ตัวพิเศษ limited แบบนี้นะครับ เป็นตัว collaboration ตัวนี้จะเป็น Puma X Chinatown Market นะ เป็นตัวพิเศษนี่ลอกได้ด้วย นี่เลย รองเท้าของผู้หญิงก็มีนะ ASICS Patta เป็นแบรนด์จากอัมสเตอร์ดัมนะครับ ที่ 24 Kilates เนี่ยก็จะมีขายแบรนด์นี้ที่เดียวในเมืองไทยเลย โอเคครับ เปลี่ยนลุคมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนทั้งตัวเลยก็คือเป็นลุคที่ผมเลือกมาจากแบรนด์ X Large นะครับ ซึ่ง X Large เป็นแบรนด์ระดับตำนานเลยจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ Y3 ซึ่งจริงๆแล้วว่าผมจะชอบเสื้อผ้าที่ค่อนข้าง oversize นิดนึง เพราะว่ามันใส่ค่อนข้างสบาย เสื้อเชิ้ตแบบเสื้อฮาวายมานะครับ เพราะว่าเป็นเทรนด์แฟชั่นที่คนใส่กันค่อนข้างเยอะ เราสามารถใส่ทั้งเป็นแบบใส่ทับกับเสื้อยืดก็ได้ หรือว่าจะใส่เป็นปกติตัวเดียวก็ได้เช่นเดียวกัน กางเกงเนี่ยเป็นทรงหลวมๆหน่อย เป็นเอวแบบยางยืด มันจะใส่ค่อนข้างสบายจากญี่ปุ่นเหมือนกัน รองเท้าเนี่ยชอบมากๆ Nike Air Max 90 ตัวพิเศษนี่เราดูร้านรองเท้ากันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะพาไปดูร้านเสื้อผ้า streetwear ไปกัน มาแล้วถึงแล้วนะครับกับร้าน Pavement นั่นเองครับร้าน Pavement นะครับก็จะเป็นร้านน้องใหม่ในเครือของ Ponto นั่นเอง เป็นร้าน multi-brand ร้านใหม่ที่มีธีมแนวสเก็ตกับ street นะครับ ต้นไม้นี่แหละ โอ้โห ลายนี้ เท่มาก เดี๋ยวต้องลองละตัวนี้ โอเคครับ เปลี่ยนลุคมาแล้วนะครับ มาเป็นลุคแนว military เลย ซึ่งแจ็คเก็ตที่ผมใส่อยู่เนี่ย เป็นแจ็คเก็ตจากแบรนด์ Rip and Dip นะครับ ซึ่งเป็น puff jacket แนวที่มันเป็นพองๆ เป็นขนๆ อยู่ด้านในเนี่ย แจ็คเก็ตแบบนี้นอกจากจะอุ่นมากๆแล้วเนี่ย มันก็เป็นเทรนด์แฟชั่นที่ใส่แล้วมันออกมาดู street ด้วยนะครับ ส่วนกางเกงเนี่ยมาจากแบรนด์ Carhartt WIP นะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างจะมีเสื้อผ้าแนว Heritage แล้วก็เป็นเสื้อผ้าแนว Military เนี่ยเยอะมากๆก็เป็นกางเกงแนว cargo pants นะครับ ซึ่งมันก็กำลังเป็นที่นิยมอยู่นะตอนนี้นะครับ ออกมาเป็นลุคนี้เลย ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ที่ชั้น 3 เหมือนกันอีกร้านหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยคือร้าน The North Face แบรนด์ The North Face เนี่ยเป็นแบรนด์โปรดผมเลย เทรนด์ของแคมปิ้งเทรนด์ของ outdoor มันกำลังมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราใส่ไปเป็นแฟชั่นได้แล้วเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ใช่แค่ไปกิจกรรม outdoor อย่างเดียว เสื้อแจ็คเก็ตแล้วก็มีกางเกง เป็นผ้าค่อนข้างยืดนะ เป็นผ้า outdoor ใส่ outdoor เสื้อยืดก็สวยมากๆ อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน Classic Collection นะ แจ็คเก็ตที่ผมเลือกมาเนี่ยมันเป็นลายที่เรียกว่าลาย Bandana Paisley หรือว่าลายที่เป็นแบบลายผ้าเช็ดหน้านะครับ ซึ่งจริงๆ มันเป็นเทรนด์อยู่light แจ็คเก็ตค่อนข้างเบาแล้วก็ใส่สบายนะครับ ไม่ร้อนจนเกินไป รวมถึงกางเกงเอง ซึ่งเป็นกางเกงแนว hiking ที่มันจะค่อนข้างยืด มีหมวกด้วยหมวก snapback นะครับ จาก The North Face สีน้ำตาล ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่ร้านโคลัมเบียนั่นเอง ซึ่งมีสินค้าให้เลือกเยอะแยะเลย แล้วก็เทรนด์แคมปิ้งกำลังมา จะมีทั้งเสื้อผ้าที่เป็นแนว outdoor เป็น performance แล้วก็เป็นเสื้อผ้าในแบบแฟชั่นด้วย ดูลายซะก่อน นี่เป็นลายแบบยุค 90 มาเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้มันกำลังเป็นเทรนด์สองตัวนี้เป็น 2 ตัวที่ผมเลือกมา เดี๋ยวจะไปลองให้ดูว่าจะออกมาเป็นยังไงครับ ชิ้นที่ผมเลือกมาจากโคลัมเบียนะครับ เป็น Icon Collection นะครับ Icon Collection ก็คือการนำเอาเสื้อผ้าที่เป็น signature ในอดีตของแบรนด์โคลัมเบียเนี่ยกลับมาทำใหม่ ผมเลือกตัวแจ็คเก็ตมานะครับเขาเลือก colorway color block ได้ค่อนข้างสวย บวกกับกางเกงที่เป็น sweatpants หรือกางเกงขาจ้ำเนี่ยผ้าใส่สบายมากๆ แล้วก็มีโลโก้โคลัมเบียตรงนี้นี่ match กันกับแจ็คเก็ต สวยงามทีเดียวนะครับลุคนี้ชอบมาก แชมเปี้ยนเองเนี่ยจริงๆ เป็นแบรนด์แนว sportswear จากอเมริกานะครับ ซึ่งจริงๆ มีประวัติมายาวนานมากๆ เกือบ 100 ปีแล้วนะครับ แต่ว่าความพิเศษของช็อปแชมเปี้ยนที่เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยคือเขาเอาลายคอลเลกชันจากประเทศญี่ปุ่นมา ซึ่งมันจะมีความแตกต่างจากแชมเปี้ยนธรรมดาที่เราเคยเห็นทั่วๆไป ที่ผมเลือกมานะครับจากแชมเปี้ยนเนี่ยก็คือเป็นเสื้อทรงอเมริกันฟุตบอลใหญ่ๆหน่อยนะครับใส่ข้างในเนี่ยเป็นแขนยาวออกมาให้มันเห็นออกมาข้างนอกเนี่ยครับเป็นแขนยาวสีครีมนะครับบวกกับ sweatpants สีออก navy นิดนึงซึ่ง sweatpants เนี่ยมันดีมากตรงที่ว่ามันไม่ใช่เป็นขาจ้ำเหมือนทั่วไปนะครับมันเป็นขาที่เขาพับออกมาแล้วเย็บออกมาเนี่ยใส่แล้วออกมากำลังพอดีเลย แล้วก็บวกกับหมวก bucket hat ซึ่งเป็นแบบน้ำหนักเบานะครับของแชมเปี้ยนเนี่ย อีกหนึ่งร้านที่ผมพลาดไม่ได้เลยทุกครั้งที่มา Central World นะครับ ก็คือ Shop Converse นั่นเอง เป็นแบรนด์ที่อยู่คู่กับ Street Fashion มาอย่างยาวนานมาก ๆ มีหลากหลายรุ่นให้เลือก รุ่นที่เป็นเอกลักษณ์อย่าง Chuck Taylor All Star มี Jack Purcell รวมถึง Converse Chuck 70 ด้วยรุ่น 70 นะ ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้เนี่ยเป็นไฮไลท์อยู่นะ ตอนนี้เนี่ยก็คือ Collection Piece นั่นเอง ซึ่งเขารวบรวมเอา artist หรือว่าศิลปินต่างๆเนี่ยมาทำงานศิลปะสำหรับคอลเลกชันนี้ แล้วก็ใช้ศิลปะเป็นตัวขับเคลื่อนเรื่องของเสรีภาพนะครับ สันติภาพ โลโก้นี่มันสามารถแกะออกได้ด้วยนะ นี่ข้างในจะเป็นโลโก้คลาสสิก Converse All Star รุ่นที่ผมเลือกมาลองตอนนี้นะครับ ก็เป็นรุ่นหนึ่งใน Collection Piece นะครับ เป็นรุ่น Chuck 70 ที่ผมชอบนั่นเอง ซึ่งตัวทรงของรองเท้าเนี่ยมันจะเรียวกว่ารุ่น All Star ปกตินะครับ ทรงรองเท้าในวินเทจนะครับ แล้วก็สีเนี่ยมันจะเป็นสีออกครีมครีมนิดนึง แล้วก็มีลาย Peace ที่เป็น all over print หมดเลย ใส่ออกมาแล้วก็รู้สึกว่าเท้ามันค่อนข้างเรียวแล้วก็สวยครับ นี่เป็นหุ้มข้อด้วย แบรนด์ Vans เองเนี่ยเป็นมีต้นกำเนิดมาจากแบรนด์สเก็ตบอร์ดนะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยรองเท้าของ Vans เองหลากหลายรุ่นเนี่ยมันก็อยู่ในกระแสของเทรนด์สตรีทแฟชั่นตลอดเวลา อย่างรองเท้า Vans ที่เราเห็นเนี่ยนะครับ มันจะเป็นพื้นแบบ vulcanize หรือพื้นเขาเรียกว่าเป็นวาฟเฟิลนะครับ old school สีดำ รุ่นนี้เป็นหนึ่งในรุ่นที่ขายดีที่สุดตลอดกาลใส่ง่ายแล้วก็ไป mix and match กับเสื้อผ้าได้ค่อนข้างง่ายก็เลยเป็นที่นิยมนะครับ old school ตัวนี้แนะนำ อย่างตัวนี้นะครับก็จะเป็นโมเดลที่ชื่อว่า Skate High มันก็จะเป็นทรงหุ้มข้อสูงนะครับ แล้วก็เป็นตัวพิเศษที่เอา character ของ The Simpsons มาใส่ เดี๋ยวผมจะไปลองให้ดูตัวนี้ นี่ hoodie ที่เป็นคอลเลกชันพิเศษกับ The Simpsons นะครับ ก็จะมีลาย checkerboard แล้วก็มีตัวละคร The Simpsons นะแล้วผมเลือกรองเท้า Vans Slip On ลาย checkerboard ที่มัน matching กันก็คือจะมีลาย checkerboard เหมือนกันทั้ง hoodie แล้วก็รองเท้านะครับ ร้านสุดท้ายที่พลาดไม่ได้เลยจริง ๆ นะครับ เพราะว่ามันเป็นร้านของผมเอง จะเป็นร้าน multi-brand ที่เรามีทั้ง sneaker นะครับ แล้วก็มีทั้งเสื้อผ้า street fashion ให้เลือก รองเท้าไนกี้หรือว่า Adidas เองที่เราวางจำหน่ายที่นี่เนี่ย มันก็จะมีเป็นรุ่นที่จับฉลาก บางทีจะมีจำนวนจำกัดมากๆ แล้วก็จะเห็นคนมาต่อคิวเพื่อซื้อรองเท้ารุ่นต่างๆเนี่ยบ่อยมากๆ ที่ได้รับความนิยมมากๆ ก็คือแบรนด์ La Roca นะครับ จุดเด่นของเขาก็คือการเอาลาย bandana หรือว่าลายผ้าเช็ดหน้าเนี่ยมาทำเป็น patchwork ก็คือเย็บต่อๆกันนะครับ จะเป็นที่เดียวในประเทศไทยที่มีขายแบรนด์ Human Made นะครับ ลุคที่ผมเลือกจากแบรนด์ Carnival มานะครับ ตอนนี้เนี่ยก็คือจะเป็น hoodie สีม่วงที่ใส่อยู่ข้างในนะครับ ก็คือใส่หลาย layer หน่อยนะครับ ข้างนอกเนี่ยจะซ้อนทับด้วย baseball shirt นะครับ ซึ่งให้เห็นเป็นแขนสีม่วงออกมานะครับ แล้วก็กางเกงเนี่ยจะเป็นทรง baggy pants หรือเป็นกางเกงที่ค่อนข้างใหญ่มากๆ ไซส์ใหญ่มากๆนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมก็พามาดู 8 ร้านแล้วนะครับ กับ 8 แบรนด์ที่ Central World นะครับ ที่นี่ก็จะเป็นที่ที่จะมี Limited Edition หรือว่าไอเทมเจ๋งๆ เนี่ย มา launch ที่นี่กันเลย เพราะฉะนั้นมาที่ Central World เนี่ย ก็จะเป็น destination ของ Street Fashion กันเลยครับ วันนี้ผมก็มา explore my world กันแล้วนะครับ ก็อยากให้ทุกคนมา explore your world กันที่ศูนย์การค้า Central World ชั้น 2 และก็ชั้น 3 โซน Beacon และก็โซน Atrium ที่ศูนย์การค้า Central World นะครับ เพราะว่าไม่ว่าคุณจะเป็น Street Fashion สายไหนเนี่ย ก็อยากให้คุณมาที่นี่นะครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ยคือ Street Fashion World